จักเดี๋ยวนี้เบิ่งบ่ออกเลยว่าไผเป็นไผ
ชุดน่ารักจังเลย
คิดอยู่แบบนี้ทำไงอ่ะ
ใครนี่ใครนี่ ใคร
ใครนี่ใคร
ใครนะ
อาร์ต
อาร์ตอยู่ไหน
อาร์ตอยู่ในเต็นท์
อาร์ตอยู่นู่นเหรออาร์ตนอน
mini heart mini heart
mini heart mini heart ให้พี่คณิ้งหน่อย
น้องเพชรเหรอเนี่ย
เอ้ย
ต้องกลายเป็นเขาไปปลูกอาร์ต
ไฟหน่อยไฟ
เพื่อนแม่เขานะ
เออ
เขาเรียนเอาเคยปลูก
ก็ชัดเจนเลย
คนละคนคนละคน
เอา tag team
เอาแท็ก
กับพี่แพรมา
Tag team
tag team หน่อยเร็ว tag หน่อยเร็ว
เออ
เอาเรียกป้าป๋าลงมาพ่อลงมาไปทำงานค่ะ
เรียกพ่อลงมาทำงานเร็ว
พ่อ
ไหนพ่อ
เรียกพ่อมาทำงานเร็ว
เรียกพ่อดิ เรียกพ่อดิ
mini heart เป็นแล้ว
นิ้วน้อยๆเด้เฮ็ด
พ่อ
เรียกลุงวิทย์ได้ยัง
อันยังว่ามินิเนาะ ยำยอ
เออลุงวิทย์เดี๋ยวไป
ไม่ต้อง
สวย
โอ้คุณหนูพ่อก่อน
ไปแล้วพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
คุณพ่อไปแล้วค่ะ
เรียกพ่อก่อนเร็วๆ
ขึ้นเวทีหนูต้องพูดอะไรคะหนูต้องเรียกพ่อ หนูต้องเอาเงินพ่อจะพาไปทำงาน
อ่า
เข้าใจไหมคะ
พ่อจะพาหนูไปทำงาน
โอ เคไหมลูกโอเคไหมโอเคไหมครับ
โอเค อ่า
โอเค พ่อจะพาไปทำงานพ่อจะพาหนูขึ้นเวทีหนูต้องสวัสดีรับเงินแล้วก็หนูพอเวลาหนูพ่อยื่นไมค์หนูต้องพูดหนูต้องออกเสียงนะคะ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเร็ว
โอเคค่ะ
โอเคไหมครับ
เช่นกันก่อนขึ้นเวที
โอเคไหม
โอเค
โอเค เออรู้เรื่องแล้วเข้าใจ
ขึ้นไปหน้าเวทีมาดิเงียบกิ๊บ
ตอนนี้
ผู้บอกเป็นน้องพ่อยเป็นบัดนี้
ขันของอีก
ตอนนี้หัวหน้าวง
เออ
หัวหน้าวงเอก
บอดไงเทนบอดหน่อยละบัดนี้ เอาไปใส่ละน้องพลอย
น้องก้อย
เอา ก็เป็นน้องเพชรเดือ
ไปเอินอาร์ตเอินอาร์ตอาร์ตผู้ชาย
เอาพี่จังโอ้อีเลียโอ้ยหลงคนดีแล้วข่อยพี่น้อง
แม่
อ่ะแค่แม่มตอนนี้เนี่ย
อันนี้ใคร
อ่ะพี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดหน่อยเร็ว
เพชรอันนี้ใคร
เพชรหรือพลอย
หัววันนี้
ใกล้จะได้ขึ้นเวทีแล้ว
เข้าอาร์ตแล้วไปเรียกอาร์ตเร็ว
เบิ่งสิเอื้อนมา
เอื้อนแล้วเนาะ
อาดมา เรียกหน่อยเร็ว
อาร์ตปิดไฟ